สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเจอกันกับแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าวันสิ้นเดือนเนาะของมีนาคมนะครับเข้าสู่เดือนเมษายนนะครับ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆในงวดล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด วันศุกร์นะครับ ของเรามาแค่เลขเด่นนะครับผมเนาะก็ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะ ก็ห้าแปดมาหกแปดนะครับ แนวทางนะครับ ผลที่ออกนะครับงวดล่าสุด สามหกหกแปดสี่ห้านะครับสามหกเลขล่างชุดหกตัวหกแปดเลขล่างชุดสี่ตัวสามตัวแปดสี่ห้านะครับของเราให้หนึ่งกับห้า หนึ่งไม่มาเนาะ ใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สี่ห้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในงวดล่าสุดนะครับผมก็ มาแค่เลขเด่นนะครับพี่ๆหลุดมาสองงวดแล้วเนาะหลังจากเดินดีๆนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางวันที่สามสิบเอ็ดนะครับก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกแนวทางตัวเลขนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับแนวทางวันจันทร์นะครับผมให้ไป ผมให้ไปที่เลขสี่ แล้วก็เลขเก้านะครับ เลขศูนย์ เลขห้า เลขหนึ่ง แล้วก็เลขเจ็ดนะครับ เก้าห้าหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะครับ ตัวประกบคู่นะครับก็จะมีในที่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า นะครับ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง แล้วก็เก้าห้า นะครับ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง เก้าห้า เลขเด่นตารางนะครับ สี่กับเก้าเนาะ ก็ท่านใดนะครับอาจจะไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับ สามารถจับเลขวินตารางได้นะครับพี่ๆเนาะก็ มีหลายคู่อยู่นะที่ผมไม่ได้ ประกบคู่ให้นะครับ สามตัวนะครับพี่ๆให้ไปที่ เก้า สี่ หนึ่ง สี่เก้าห้านะครับ เก้าสี่หนึ่ง เก้าสี่ห้า ตัวเน้นนะครับก็จะเป็นที่เก้าสี่หนึ่งนะครับ เม็ดเดียวนะครับพี่ๆ เม็ดเดียวสี่ศูนย์กับสี่หนึ่งผมให้ไปที่ สี่หนึ่งนะครับ หรือท่านใดชอบ สี่ศูนย์ก็เนาะ ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับวันที่ สามสิบเอ็ดนะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนทิ้งท้ายเนาะไม่ใช่ก่อนอื่นเนาะก่อนทิ้งท้ายนะครับขอขอบคุณนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับหลายท่านเนาะที่ เข้ามานะครับรับชมกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับแนวทางวันจันทร์เนาะก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ